หลังจาก รถอีกคันหนึ่งเสียก็ได้คันนี้นะครับมาแทน แล้วก็ โอเปอเรเตอร์รูปหล่อ
คือเนาะ
ครับ
ไอโดคือเนาะ
แน่ ไม่กดไลค์เลย ขึ้นมาดูภายในข้างในหน่อย มันเป็นยังไง โอ้ กว้างดีนะครับเนี่ย
นอนได้นอนได้พี่
ก็อันนี้ก็จะเป็น เกียร์นะครับ เกียร์
เกียร์สี่
เกียร์สี่ไว้ทำอะไรเอ่ย อ๋อตอนนี้ตัวกดปลด PTO ใช่ไหมตัวนี้ อ๋อจะเป็นตัวนี้นะครับ PTO เพื่อเป็นเกียร์ฝาก ไว้ใช้ไฮดรอลิก แล้วเวลาวิ่งเกียร์สี่ได้ไหม
วิ่งอะไร
แบบว่าเราวิ่งทางไกลอะ
ไปก็ได้หมดเลยเนาะ
ว่าอ๋อยำเฮา
สองสามสี่แล้วเนาะ
ยำเฮาสีเข่าเกียร์ไว้เนี่ยแล้วก็กด PTO มันมั้
ต้องเข้าเกียร์สี่อย่างเดียว
อ๋อเกียร์สี่นี่คือ โอเคโอเคโอเค นี่ก็จะเป็นระบบภายในห้องคนขับ โอเคโอเค เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย ใส่ ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนเนี่ย control จังสิ
นี่จะยืดปุ่มเวลา
อ่าฮะ
วิ่งได้
งงงงงงในนี้อันนี้ปุ่มเขียวเยอะแยะนี่คืออะไร
ปุ่มไฟเลยพี่
ปุ่มไฟเหรอ
ที่ปุ่มไฟ
อ๋อนี่ปุ่มยืดบูมใช่ไหมตัวหัวเขียวสุดครับ
ยืดปุ่มพี่ ยังให้ลูกยังไม่นะ
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอด้วยนี่ แล้วปุ่มทั้งนี้เดี๋ยว
เอาหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็นรถ XCMG 50 ตัน ก็มาเรียนรู้
นี่
บังม่านนิดหน่อยบังม่านนิดหนึ่ง อันนี้ปุ่มอย่างแน่บอกเลยเนี่ย ปุ่มเขียวๆหลายๆปุ่ม
พี่ ปุ่มไฟซื่อๆ นี่
อันนี้ดิ ปุ่มน้อยๆนี่เด้ ใส่แบบไหน
แต่
อ๋ออันนี้ปุ่มเต
คอยก็ฮู้แค่นี้แล้วฮู้หลาย
แล้วอันนี้เด้
บ่จักใส่บ่ได้บ่เคยใส่
เอาแล้วย้ำเขาสิเปลี่ยนลอก เปลี่ยนลอกน้อยลอกใหญ่เด้
นี่เด้ลองใหญ่นี่
ลอกใหญ่อันนี้
ลองน้อยนี่
อันนี้ลอกน้อย
เหยียบนี่ก็
อ๋อลง
โอ
เอาขึ้นเด้
้
ย่ามขึ้นเด้
ขึ้นเอาขึ้นนะเนาะหน้าไฟดังนะ
อันนี้เด้เนี่ย โยก
หมุนซ้ายหมุนขวานะ
อันนี้สวิง
ซ้ายขวา
อ๋อสวิง
อันนี้ก็บูม
โอ้ซ้ำนี้
นี่
โอ้เดี๋ยวต้องมาศึกษาใหม่แล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยววันหลังจะพาเข้าไปชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าการทำงานของรถเครนรุ่นนี้จะเป็นยังไงและปุ่มต่างๆเขาใช้กันยังไงนะครับเนาะไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กด love กดแชร์นะครับขอบคุณครับ